สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับที่กำลังรับชมในตอนนี้นะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานก็สิมามากินก้อยรอยเลือดเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเช้าพี่น้องเราได้เลิกงานมื้อนี้ สวยแล้วล่ะเฮ็ดงานเราได้เลิก ก็เลยแวะตลาดเนาะ ว่าอยาก มาเฮ็ดไอ้คลิป ก้อยรอยเลือดให้พี่น้องได้เบิ่งนะพอได้กิน ข้าวแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเลือดสดๆเลยพี่น้อง แวะตลาดมา เพิ่นฮอดสิฆ่าใหม่ๆดอก นี่บ่าวอีสานปรุงมาแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ใส่เลือดซื่อๆนี่ บ่าวอีสานปรุงมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เทเลือดลงใส่ ซื่อๆเนาะ งัวขายใหม่เด้พี่น้อง เบิ่งเลือดนะครับแดงจึ่งอยู่ เดี๋ยวบ่าวอีสานก็สิแกะเลือดลง เอ้ ใส่หม้อเนาะ นี่เบิ่งพี่น้องโอ้เลือดแดงขนาดเลย คันผู้มักหลายมันก็สิใส่เลือดหลายแหน่เนาะแต่ว่าบ่าวอีสานก็ บ่ค่อยมักเลือดปานใดแต่ก็ ก็กินได้พี่น้อง เพราะว่าแถวชีวิตอีสานบ้านเราเขาก็กินแนวนี้อยู่แล้วนะครับ เบิ่งพี่น้อง เลือดแดงจึ่งเลย บ่าวอีสานกลืนน้ำลายอึกๆเลยเนี่ย แต่ว่า บ่าวอีสานนี่ หมักไว้แต่เช้าเลยครับนี่ หมักไอ้ดีไว้เนาะครับ เดี๋ยวไอ้บ่าวอีสาน ชิมเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แดงจึ่งเลย แซ่บพี่น้องขม ขมอำลำขนาด เดี๋ยวใส่จานเลย แล้วไหมพี่น้อง นี่ครับ เลือด แดงคือ ก็ขอโทษไอ้สำหรับคนคนที่เพิ่นบ่บ่กินเนาะครับเนาะบ่กินเนื้อบ่บ่กินไอ้ ของดิบเนาะครับเนาะแต่ว่า อันนี้ไอ้บ่าวอีสานมากครับ อยากกินมาแต่โดนแล้วมันติดโควิดบ่หนึ่งหันก็เลยบ่ค่อย ได้ซื้อมากินปานใดเนาะ เบิ่งพี่น้องข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลย ผักเนาะพี่น้องผักก็มีหลายมีหลายอย่างอยู่ ก็บ่ว่านี่ มะระขี้นก หอมหอมสดนะครับ แล้วก็ เขือพวงเนาะบักแข้งครับบ้านเฮาเอิ้นบักแข้ง แล้วก็มีบักแตง อันนี้ก็ ใบเลิศครับอยู่บ้านเอิ้นใบเลิศครับ โอ้ยหลายพี่น้องมาพี่น้องกินนำกัน หนึ่งข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยพี่น้อง กิน กินที่สวยจังซี่ล่ะพี่น้องมันยังค่อยแซ่บกินแต่เช้าแลงก็บ่แซ่บ เฮ็ดงานเหงื่อออกกินข้าวมันยังค่อยกินแซ่บเนาะกินแต่เช้าตื่นขึ้นมากินข้าวมันก็บ่ค่อยแซ่บดอก นี่พี่น้องเบิ่ง คำใหญ่ นี่ครับ อืม มาพี่น้องกินนำกันเด้อ บ่าวอีสานก็นั่งกินผู้เดียวบ่มี หมู่นั่งกินนะ เรื่องอะไรพี่น้อง เรื่องบ่าวอีสานที่มีตอนใหญ่ๆพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยอยู่ อยู่อยุธยานะครับฮ้อนหลาย ฝนก็คือตกแต่ก็บ่ตกเทื่อ เมื่อคืนก็ส่งสิตกฮ้อนแล้ว นอนเหงื่อแตกอยู่พี่น้องเอ้ย ห้องก็บ่มีแอร์ ฮ้อนเหงื่อแตก แต่ว่าเลิกงานมาคิดโอ้ย อยากได้ก้อย อยากกินก้อยเด้ว่ะ มากินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ซอยตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เพราะบ่าวอีสานมักตอนใหญ่ๆนะ อืม มื้อนี้พี่น้องสิหยุดงานกันหลายพี่น้องมื้อนี้ วันเสาร์ หยุดงานก็ อยู่ห้องเลยพี่น้องบ่ได้ไปทางใดดอก ยากแต่นำโควิดเพิ่น อาทิตย์ก่อนก็หยุดงานบ่ได้เฮ็ดงานเลยพี่น้อง เมือบ้านก็เมือบ่ได้ ยาก อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องคำใหญ่ๆ นี่ ข้าวก็ติดมือพี่น้อง คนบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันติดมือเนี่ย พี่น้องพริก กินคำใหญ่ๆ เต็มปากพี่น้องเว้าบ่ได้ <coughs> แซ่บไหมพี่น้อง เลือด แดง เบิ่งพี่น้อง อืมอืม มาละพี่น้องผม เข้ากันพอดีครับ ทั้งกินทั้งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ โดนกินเทื่อว่า บ่าวอีสานก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยกินปานใดหรอก โดนกินเทื่อนะ ทางเทื่อหยุดงานเห็นเขากินเบิ่งในของในคลิปนะพี่น้องเห็นเขากินก็อยาก หยุดหลายหลายบัด อยากเฮ็ด YouTube ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำ มาพี่น้อง เหลือหลาย คำใหญ่ๆให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ พี่น้องอยู่ทางบ้านมันก็สิหว่านข้าวแล้วเบิดแล้วนะครับเนาะ บ้านเฮา รอแต่ฝนอย่างเดียวเด้อครับ แล้งหลายพี่น้องซุมื้อ มันบ่คือแต่กี้ ฝนก็ตกบ่ตามฤดู มาอยู่เฮ็ดงานจักหน้าฤดูใดเป็นฤดูใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนมื้อหนึ่งมีอยู่สาม เวลาว่า มาพี่น้องมา นี่ คำใหญ่ๆเลย แจ่มมาแล้วขี้นอกนะพี่น้อง บ่าวอีสานก็เริ่มอิ่มแล้วครับ ว่ากิน ของหวานไปมื้อเช้า ว่าเดี๋ยว คำสุดท้ายเนาะพี่น้อง นี่คำใหญ่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง กินให้มันเซาอยาก โดนกินเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเนาะเนี่ย อืม เยี่ยมเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ มีส่ำนี้ครับที่บ่าวอีสานเตรียมมาให้พี่น้องได้รับ ชมเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมไอ้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเนาะแต่ว่าที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวอีสานได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ มื้อนี้ ก็อย่าลืมช่องนะครับช่องของบ่าวอีสานก็คือไอ้ฮักเจ้าเว้าอีสานนะครับเนาะ ฮักเจ้าเว้าอีสานครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานก็ ขอบคุณครับ